展開。変身。
สวัสดีครับพบกับผมต้นวงศธรนั่นเองครับและวันนี้เราก็อยู่ในรายการทดลองนั่นเองครับ โดยเรื่องนี้วันนี้เนี่ยเราจะมาทดลองเกี่ยวกับการนำดาบ Orb Calibur มาสแกนกับเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์ซีโร่วันนั่นเองครับโอเคครับโดยที่มาของคลิปนี้การทดลองนี้ผมบังเอิญได้มีโอกาสไปเจอคลิปคลิปหนึ่งที่มีคนแชร์นั่นเองว่าเฮ้ยดาบ Orb Calibur สามารถเอาไปสแกนกับเข็มขัดของมาสค์ไรเดอร์ซีโร่วันได้ต้องบอกไว้คร่าวๆก่อนเลยว่าดาบ Orb Calibur นี้คือดาบของอุลตร้าแมนออฟนั่นเองครับที่เอาไว้ใช้ในการแปลงร่างเป็นร่าง origin ของอุลตร้าแมนออฟนั่นเองส่วนเข็มขัดซีโร่วันก็เนี่ยซีโร่วันไดเวอร์ก็เป็นที่รู้ดีอยู่แล้วว่าเป็นเข็มขัดของมาสค์ไรเดอร์ซีโร่วันนั่นเองครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะใช้สแกนได้จริงหรือเปล่า เริ่มอย่างแรกก็เปิดสวิตช์เข็มขัดซีโร่วันก่อน โอเคเปิดแล้วเปิดดาบอุลตร้าแมนออฟ มาลองกันว่ามันจะสแกนได้จริงไหมตรงนี้นะเอาใช้สแกน ได้เว้ย ได้เว้ยอ่ะใส่เข้าไป โอเคมันอาจจะไม่ดังเหมือนปกติว่าเราไม่ได้เอาตัว Falcon Point Key ไปสแกนอีกรอบนึงสแกนไม้ตายกันดูดีกว่านะ เฮ้ยสแกนท่าไม้ตายก็ได้เว้ย โอเคครับไม่เร็ว หลังจากที่ได้ลองทำการทดลองดูว่ามันสแกนได้จริงหรือเปล่าก็สแกนได้จริงครับผมได้ลองไปปรึกษาแล้วก็ลองคุยกับเพื่อนดูนั่นเองครับปรากฏว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจริงหรือเปล่าแต่เพื่อนผมบอกว่ามันเป็นระบบของแม่เหล็กนั่นเองครับแม่เหล็กที่อยู่ใน ดาบของอุลตร้าแมนออฟกับซีโร่วันไดเวอร์มันมีแม่เหล็กที่เมื่อเอามาสัมผัสกันมันจะมีการสแกนนั่นเองครับซึ่งพอผมได้รู้เรื่องนี้ผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ย แล้วอย่างอื่นอ่ะมีอีกไหมที่เป็นแม่เหล็กอ่ะแล้วมันจะเอามาสแกนกันได้หรือเปล่าครับโอเคครับหลังจากที่การทดลองเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยระหว่าง ดาบ Orb Calibur กับ Zero One Driver เราก็มาจะมาลองทดลองอย่างอื่นกันบ้างเราจะมาลองกับ Orb Ring บ้างดีกว่าว่ามันจะใช้ได้ผลกับ Point Key ไหมเดี๋ยวมาลองดูกัน มาลองดูกันว่าจะใช้ได้ผลหรือเปล่า เฮ้ย สแกนดิ ไม่ได้ผลครับ การทดลองครั้งนี้ไม่สำเร็จครับ เมื่อเอา Point Key ไปสแกนกับ Orb Ring ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผลครับ มันอาจจะเป็นขั้วแม่เหล็กที่ไม่ตรงกันหรืออะไรสักอย่างก็ได้ครับ ซึ่งอันนี้ผมยังหาสาเหตุได้ไม่แน่ชัดแต่เอาเป็นว่าการทดลองครั้งนี้ อันนี้สำหรับอันนี้ไม่สำเร็จครับ กลับมาที่ Zero One Driver ครับ รู้สึกว่า Zero One Driver มันจะมีระบบสแกนใช่ไหม ซึ่งผมก็จำได้ว่ามีมาสค์ไรเดอร์คนหนึ่งครับ ที่ใช้การสแกนในการแปลงร่าง นั่นก็คือ เดนโอนั่นเองครับ และเราจะมาลองดูกันว่าเดนโอจะใช้การสแกนกับ Zero One Driver ได้หรือเปล่า มา ได้ครับ เป็นไปได้สำเร็จแล้วครับ โอเคครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้กดแบบปกติ เอาเป็นว่าเอาเป็นเสียงประมาณนี้ไปก่อนแล้วกัน มาสแกนไม้ตายได้หรือเปล่าเดนโอ ได้ ได้ครับ การทดลองโดยใช้ part ของเดนโอถือว่าสำเร็จนั่นเองครับ การสแกนครั้งนี้ได้ผลครับ โอเคครับ ถ้างั้นเราลองเอา Point Key ของ Zero One มาสแกนกับเข็มขัดเดนโอกันดีกว่า เอาละครับ เราจะเอาเข็มขัดของเดนโอแล้วก็ Point Key ของ Zero One มาสแกนนั่นเองครับ เปิดเข็มขัดเดนโอ โมโมทารอสครับ ได้ครับ การทดลองครั้งนี้ระหว่าง Point Key กับเข็มขัดเดนโอถือว่าสำเร็จครับ รู้สึกว่าจะมีแม่เหล็กบางอย่างที่มันดึงดูดกันครับทำให้มันสแกนกันได้สำเร็จ มาลองฟอร์มอื่นกันบ้างว่าได้ผลไหม เดี๋ยว ได้แล้ว โอเคครับ ไม่น่าจะมีข้อข้องใจกันแล้วระหว่างPoint Key กับเข็มขัดเดนโอนั้น รู้สึกว่าการสแกนจะเรียบร้อยแล้วครับ แต่ก็ยังมีมาสค์ไรเดอร์คนหนึ่งครับ ที่มีระบบการสแกนเหมือนกับ Zero One ครับ ยังมีอีกครับ และเราจะไปดูคนต่อไปกันเลย มาสค์ไรเดอร์คนต่อไปที่มีระบบการสแกนคล้ายๆกับZero One นั่นก็คือ โกสนั่นเองครับ ดาบของโกสเนี่ยถ้าเราจำได้ในซีรีส์เขาจะเอาดาบไปสแกนกับเข็มขัดนั่นเอง ซึ่งจะเป็นการใช้ทำให้ตาย เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า โกสจะสแกนกับ Zero One ได้ไหม โอเค เปิดเรียบร้อยมาลองสแกนกันดู ขอยกหน่อยนะครับ เดี๋ยวมัน รู้สึกว่ามัน อ่ะลองแบบนี้ดูก่อนแล้วกันงอ โอ้ไม่ง่ายเลย เอ้ยได้ แต่การสแกนครั้งนี้ไม่ได้ทำให้เข็มขัดซีโร่วันดังนั่นเองครับแต่ทำให้ดาบของโกสดังได้ครับก็ถ้าเราจำกันได้ในซีรีส์โกสก็รู้สึกว่าเข็มขัดของโกสอะต่อให้เอามาสแกนกับดาบเข็มขัดโกสก็ไม่ดังหรอกแต่จะเป็นดาบมากกว่าที่ดังก็ไม่น่าจะแปลกถ้ามันเป็นระบบเดียวกับโกสคล้ายๆกับโกสแล้วก็ไม่น่าแปลกใจที่เข็มขัดซีโร่วันจะไม่ดังแต่ว่าดาบโกสดังก็ถือว่าการทดลองนี้ก็ยังสำเร็จเดี๋ยวลองเปลี่ยนโหมดกันดูเพื่อจะ สแกนได้อีกไหมลองเช็คโหมด โอเคเปลี่ยนโหมดแล้วลองสแกนดู ก็ยังได้ผลครับ การทดลองครั้งนี้ก็ดูเหมือนว่าจะสำเร็จเรียบร้อยนั่นเองครับ เอาล่ะยังมีไรเดอร์อีกคนครับที่ก็มีสแกนคล้ายกับโกสนั่นก็คือสเปกเตอร์นั่นเองครับสเปกเตอร์เองก็ใช้ระบบการสแกนเหมือนกับโกสเลยมาลองกันดูว่าสเปกเตอร์จะสแกนได้ผลกับซีโร่วันหรือเปล่า อ๋อเปิดฐานก่อนสินะ โอเคลองดู ได้ผลครับ การทดลองนี้ได้ผลครับระหว่างมาเลเดโกสกับ เข็มขัดซีโร่วันอ่ะของสเปกเตอร์กับเข็มขัดซีโร่วันดูเหมือนการทดลองนี้จะสำเร็จเรียบร้อยครับก็ ถือว่าลองเปลี่ยนโหมดดูว่าสแกนได้อีกไหม ได้ผลครับ ถือว่าสำเร็จนั่นเองครับก็การสแกนระหว่างเนี่ยปืนสเปกเตอร์กับเข็มขัดซีโร่วันไดเวอร์ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับแต่ เราจะมาลองดูกันครับว่าเข็มขัดของมาเลเดโกสกับพอยคีนี้จะสแกนสำเร็จหรือเปล่าเปิดฐานก่อน มัน โอเคอ้าวเปิดอยู่แล้วนี่หว่า ลองมาดูว่ามันจะสแกนได้ผลไหม รู้สึกว่าจะไม่ได้ผลนั่นเองครับ แต่ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ที่ว่า Point Key มันจะสแกนกับ Ghost ไม่ได้ผล เพราะ Ghost อ่ะมันเป็นเหมือนเข็มขัดที่เอาไว้สแกนกับอาวุธเพื่อให้อาวุธมีเสียง แต่ว่า Point Key นั้นไม่สามารถทำได้กับ Zero One อยู่แล้ว หรือไม่สามารถทำได้กับ Ghost ด้วยครับ เพราะว่า Point Key เนี้ยต่อให้เอาสแกนกับเข็มขัด มันสแกนกับเข็มขัดเพื่อให้เข็มขัดมีเสียง แต่ระบบของ Ghost เป็นระบบที่สแกนกันเพื่อให้อาวุธมีเสียง ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะใช้ไม่ได้นั่นเองครับ โอเคครับสำหรับการทดลองแนวนี้ก็ดูเหมือนว่าจะประสบความสำเร็จหลายอย่างเลยครับแต่อาจจะมีพลาดในเรื่องของการที่เอา Point Key ไปสแกนกับ Ghost หรือการที่เอา Point Key ไปสแกนกับ Dark Ring ด้วยเอ้ยกับ Orb Ring ด้วยนั่นเองครับ ก็โดยคร่าวๆการสแกนทั้งหมดการทดลองในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ